นั่นนั่นนั่นระวังที่ขาด นั่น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 จับเสียกโอ้ยบอกวันจบควบเลย
เหยียบแล้วครับ
โอ้ยล็อกล็อก สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยพี่น้องพ้อกันมื้อนี้ตอน ใดวะบ่ายสอง <laughs> อยู่บ้านแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ยเสียสิคำ อยู่บ่ได้คือเก่าอากาศครึมๆอะไรว่าสิมามุดน้ำครับ ครึมบ่ได้ก็ได้มาพี่น้องเพราะว่ามันโดนคำ มากับพรานวัดคือเก่าครับ
ครับ ละ เพราะว่าพายุเข้ากับมาให้เรา
หากิน
<laughs> ลมแห้งครับ
มื้อนี้หากิน
เขาเบิ้งหมายไหมครับนี่น้ำกำลังใสครับนี่
หากินเลาะบ้านพี่น้องมื้อนี้ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ
ที่น้ำขุ่นครับนี่เริ่มใสแล้ว
น้ำบกไหลเนาะปีนี้เนาะ มองนี่ก็เคยมากินข้าวแล้วครับอยู่นี่ตั้งแต่ปีกายนี่ แต่คลิปเก่าๆพี่น้อง
ว่าปีนี้น้ำหัวจะใส เลยว่ามาเบิ้ง
เลยสิมามุดตอนแรกพี่น้องประมาณบ่ายสองวะตอนนี้ไหมบ่ายสองกูกลัวสิบ่ายสามนี่ละ เหลียเฟียจนว่าละมอง หาอยู่หากิน เสียสิคำก็โดนเติบอยู่นี่ เพื่อได้อยู่ได้กิน หากับข้าวแลงพี่น้องมื้อนี้บ่ได้กินข้าวทงเด้อเพราะว่ากินข้าว ไอ้เที่ยงมาแล้วพี่น้อง ไปติดตามเบิ่งในน้ำเลยครับ แถวนี้ละ ดึกแล้วพี่น้องเอ้ย แม่พรานวัดลงไปข้าวเดียวนำเลยครับ
สามตัวครับสามตัว
ชะโดสามตัวปกติ
สามตัวไม่ใส่เมียเดียวกันครับนี่
ยังอีกอยู่เป็นบ่
ยังอยู่สองตัวครับ
มันจะเข้ามาอีกบ่เลยไปยิงอีกบ่นี่
เข้าไปอีกอยู่
อ้าว
โอ้ยนุ้ยมึงยืนครับนุ้ยมึงยืน
หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องปลาโดแต้มหนึ่งครับ ยังเหลืออีก เข้าไปวันนี้เสียนบ่ละบัดนี้
บ่รู้เด้อ
ฮะพี่น้อง แต้มหนึ่งเลยครับน้ำใสดีอยู่แม่นบ่
ไอ้ดีอยู่
โบ้คือลอยน้ำดีแต่ว่า หนึ่งแต้มพี่น้อง เอาครับพี่น้อง พรานวัดมุดอยู่นี่ กอไผ่ ว่ามีป่าอยู่ซั่นวะปากกาขึ้นไปยังไง พออมบริลงหอดน้ำพี่น้องเลย <laughs> เหยียบน้ำครับ เลยอุบัติเหตุเลย พรานวัดได้มุดผู้เดียว มีตัวอยู่แม่นบ่ ปากกา
นะครับ
ปากกาดำ ยิงแล้ว ได้แล้ว เฮ้ย
ลูกเตะลูกปืนเขางาไทย
ยิงแล้วพี่น้องเอ้ยปากกาดำปลาเพีย ติดอุ้มอยู่เอาขึ้นวันได้ แล้วก็พุ่มนี่แหละพี่น้องนี่พุ่มหนึ่ง พอไผ่มันปลาหลายตัวอยู่ เดี๋ยวจะไผ่เบิ่งพี่น้องปากกาตัวใหญ่ไปไหนไปมองกัน มอง ที่พานวัดลงไป ออกได้แล้วมั้ย เฮ้ย เอ้ยนั่นเปิด นั่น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  ได้แล้วพี่น้อง
แต้มสองครับแต้มสอง
ปากกาดำ แต้มสองแล้วพี่น้องเอ้ย
ของไว้ที่บนเฮียขึ้น
เฮียก็บ่จมหรอกติ บ่เสียคือบอกนั่นดอก โอ้พ่ออมบ่ได้ลงน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเหยียบน้ำครับ เลยบ่ลงน้ำ <laughs> ตำน้ำพี่น้องเนี่ยพานวัดลงผู้เดียวมือนี่ โอ้ยเขาท่าแล้วบัด ปลาโดตัวหนึ่งปลา เพียตัวหนึ่งแล้ว ปลากาก็ยังมีอยู่แม่นบ่ น้ำคุณบ่ล่ะ สองแต้มแล้วพี่น้อง บ่มีช็อตในน้ำหรอกเด้อทายทั้งโคกอย่างเดียว <laughs> ไปเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง กำลังปลดอยู่ ห้อยเรียบร้อย ปากกาบ่เห็นจำพี่น้องเลย ก็ไป มามุดอุ้มนี่แหละครับ ยิ่งเร็วพะนะพี่น้องเลย ปลาโดครับ ไผ่สะพอมันไผ่เลยแม่พี่อะ กุ้มอยู่พี่ เป็นตะลุดบ่ล่ะ ยิ่งเร็วพี่น้องยิ่งเร็วปลาโด โอ้ยอยากไปถ่ายใจน้ำมึงเลยเนาะ เป็นตะ อุ้มนี่มันก็เป็นตะมีปลานี่
แวดโดครับปลาคอ
ปลาคอ เอา <laughs> ไอ้ยะ
ตัวปลาคอแย่แล้ว
บุ้ยบ่มันบ่เขือหรือคันว่าปลาคอไม่ พี่น้องเอ้ย โลขึ้นมาตัวนี้
กอกปากเลย
ไม่ <laughs> ว้ายแห่งดีครับตัวหนึ่งเลยปลาคอแห่งคักก็ปลาโดเลยพี่น้องเอ้ย เอา ปลาช่อนไม่ดึกเข้าปากแล้วตัวนึงน่ะ
เข้าปาก
ไม่ ว้ายเขียวเขียวเลยเหรอ
ทะลุ
<laughs> โอ้ยถือหมองแข็ง เอ้ย แม่ฟาดปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้โห โอ้ย เว้ยมันอันมุดยิงปลาเนี่ยได้ยิงยากอยู่เด้พี่น้องปลาคอนอกจากจะไปตบจังหวะอันแบบนี้ล่ะเพราะว่าปลาคอเนี่ยมันย่านครับแต่ปลาโดเนี่ยมันจะบ่ย่านคนปลาคอเนี่ยว้าย โลกกลัวเลย ของไม่จัดแล้วครับพี่น้องจัดปลาคอบาดดิ ยังคักก็ปลาโดพุ่นปลาคอ เอ้ย โลหะพวกเดียวนี่ เพราะว่าปลากิโลนึงนี่มันตัวใหญ่เด้ ว้าย โลหะบ่อยู่พี่น้องเอ้ยปลาคอตัวนี้ <laughs> เกือบเข้าปากพี่น้อง <laughs> ปลาโดปลากาพี่น้อง เอ้ย ว้ายมาแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยได้สามแล้วบัด โอ้ย
เห็นตะวีหูวาบวาบอยู่ข้างในวันประดูงี้
โอ้ยบ่ลงน้ำโอ้ยเหลียใจเด้อบ่ลงน้ำพี่น้องเอ้ย
ฟาด ฟาดเข้าไปประคองี้ครับ
ดาวเที่ยวหมดตัวนี้ หมดขั้น ตีได้บ่นี่ต้องหาไม้แงะ ไม่พอแงะปาก อย่าไปจกอันตราย ฮะสอดมา ที่แขวที่ งับเขานี่แหละ เฮ้ย เรียบร้อยดี ก็จะขาดบ่ล่ะ
ขาดแล้ว
เนี่ยห้อยนะ มันสะบัดบ่เดียวสิ ข้างเหงือกซะ หมุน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 จะดึงออกเลยหมุนหมุน มันจะพิเพิ่งข้างเหงือกเลย ติดอีกว้า เอ้ยไงก็ไปโดนจับดีๆมันจะดิ้นมาเดียวหลุดเลยจับเสียงดีๆ ดิ้นมาเดียวสูดขึ้นมาฮอด หลุดไปที่ห้องเสียงลงไปอีกเลย แต่ว่าถือจังพี่น้องถือจังเบอร์โอ้ยนั่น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 ระวังที่ขาด นั่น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 จับเสียกโอ้ยบอกมันจบควบเลย
เกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้ว
โอ้ ยล็อกล็อก โอ้มันจะดิ้นขาดได้วัด
ขาดเอาขึ้นไป
ไม่ต้องเอาลงไป
ขึ้นไป
เมียน เอ้ย อันตรายตัวนี้ นั่นนั่นนั่นโอ้ยอุ้ยดิ้นแห้งโอ้ยอย่าดิ้นแห้งละอีหลาเอ้ย เฮ้ย สามแต้ม ปลาช่อนนี่แล้วมันคักไหลโอ้โหบักเขยพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งอีกเรื่อยครับนี่ มุดเขาบ้านได้มุดเขาอุ้มดีซ้ำนี่ หอยไปก่อน ฮะ ปลาคอข้างบนอ่ะ โอ้ บ่เป็นหาดอกบ่เป็นโลหาดอกพี่น้องเอ้ยตกโลหกโลเจ็ดปุ่นละครับนี่ มันใหญ่ไหม ฮะเบิ่งอีกครับ ถ้าได้เขาอุ้มดีซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> พรานวัดว่าพอแล้วสันว่า ได้สามตัวแล้วเนาะพ่อเถอะเลี้ยว มื้อหลังเขามากินข้าวทงพี่น้อง มื้อนี้ แม่นมื้อนี้มาค่ำๆเนาะ แดดก็บ่แดดเด้พี่น้องเขาว่าพายุสิเขาลมแห้งอีกต่างหาก คือจังฝนสิตกอยู่เนาะ
ทางใดฝนตกเนี่ยความมีให้ไม่เนี่ย
<laughs> น้ำนี่เริ่มสิใสแล้วพอได้มุดอยู่ดอกบัดนี้ ขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้นี่แหละมันจังได้ปลาสดๆนี่
เย็นครับเย็น
<laughs> โอ้ของไม่จัดแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
ไม่อีหลีมือแรกอีหลีได้ตัวเดียวครับปากกาดำ <laughs> ตะกี้ก้อนพี่น้อง มือนั่น มันได้มุดแต่มองเก่าแต่แล้วมองนี่มันมองไม่แต่แล้วเปิดซิงแต่แล้วพี่น้องเอาดินลงไป ว้าย ใหญ่ก็ประดูพุ่นปะคอ
นี่กว่า
โลเก็ตบ่อยู่ ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาซ้ำนี่แหละครับบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยเบิ่งเด้อเพราะว่ามันกินข้าวมาแล้วไปพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่แหละมื้อหน้าสิมา ปิ้งปูปิ้งปลามึงวัดไอ้พานวัดนี่หนาวแล้วครับนี่
ครับ
ไป ไปน้องเข้าบ้านครับ
เย็นแล้ว
สวัสดีครับ โอ้ย เอ้ยคุณรถจอดอยู่พี่น้อง ไป